ระหว่างคุณพิธากับหมออ๋องค
ครับ
ุณปริพัฒน์เนี่ยนะครับเหมือนจะต้องเลือกกันมาตลอดเวลา
อืม
จะได้เป็นประธานสภาไหมหรือจะเอานายกตอนแรกบอกจะได้เป็นทั้งสองอันสุดท้ายก็ได้มาเป็นแค่รองตอนนี้ก็ต้องมาถามอีกระหว่างหมออ๋องรองประธานกับคุณพิธาหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน
ครับ อืม
จะเอาอะไรฮะ
ครับแต่ปัญหาคือถ้าจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน
ครับ
คุณพิธาก็หยุดปฏิบัติหน้าที่อยู่อีก
นั่นน่ะสิฮะ
อาจจะเป็นได้หรือเปล่ามันคือเงื่อนไขมันเยอะจริงๆ
ก็
ครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติ โอ้มันสมมติไม่ได้แหละเพราะว่าตอนนี้หยุดอยู่
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าอนาคตออกมายังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นแบบไหนบ้างแต่ว่าจำเป็นไหมครับว่าจะต้องมีผู้นำฝ่ายค้านเพราะว่า ตำแหน่งแห่งหนอันนี้มันไม่ได้แบบไปบริหารราชการ
ครับ
ไม่ได้เหมือนรัฐมนตรีไม่ได้เหมือนประธานหรือว่ารองประธานสภาครับ
ครับ ครับคือ มันอยู่ที่การตีความผมมองอย่างนี้นะครับคือรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับเนี่ยก็เขียนไม่เหมือนกันนะฮะแต่อย่างฉบับเนี้ยเขียนค่อนข้างเข้มซึ่งเดี๋ยวเราจะมีแยกแยะให้ดูเลยนะฮะอยู่ที่มาตรา106นะฮะมันมีทั้งเงื่อนไขที่มันเป็นคล้ายๆคุณสมบัติอะแล้วก็เงื่อนไขการตั้งก็มีก็คือว่าเมื่อรัฐบาลเข้าบริหารราชการแผ่นดินแล้วเนี่ย
ฮะ ครับ ครับ ฮะ ครับ
ก็จะต้องตั้งผู้นำฝ่ายค้านไงอันนี้มองเป็นสภาพบังคับหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
คือถ้าบอกว่าเป็น option หรือเป็นทางเลือกก็ไม่เป็นไรแต่พอไปเขียนแบบนี้ปุ๊บเหมือนว่าจะต้องมี
ใช่ฮะ ใช่ครับ
นะฮะ
ที่ครับ
ทีนี้ ประธานสภาก็บอกเลยฮะว่าอ้าว แล้วจะเอายังไง
ครับ
คือตอนนี้ยังไม่มีวิปยังไม่อะไรนะฮะแต่ก็คุณก็รู้แล้วแหละว่าใครที่จะไปเป็นฝ่ายค้านบ้าง
ครับ ครับ
จะเอายังไงจะให้พรรคไหนจะให้ใครเป็น
ฮะนี่นะก็แกก็บอกว่าอาจารย์วันนอร์นะครับก็บอกว่าหลังจากที่ได้รัฐบาลไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยอย่างที่เขียนในรัฐธรรมนูญมาตรา106เลยนะฮะ
ครับ
สภาก็จะ ไปทาบทามพรรคที่มีสส ไม่ได้ร่วมรัฐบาลนะฮะคือไม่มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีและไม่มีตำแหน่งเป็นประธานและรองประธานเนี่ยว่าพรรคนั้นก็จะเป็นผู้นำฝ่ายค้านแต่ต้องมีสสมากที่สุดนะฮะ
ฮะ ครับ มีหัวหน้าพรรคใช่ไหมฮะเป็นสส
ครับ
แล้วก็มีสมาชิกพรรคเยอะมาก
ครับ
แต่ว่าโดยปกติถ้าเกิดสมาชิกเยอะๆเขาจะไปเป็นรัฐบาลอยู่แล้ว
ครับ
ท่านก็เป็นพรรคแรกที่เป็นค้านะที่มีคนเยอะที่สุดในตอนนี้
ใช่ครับ
ซึ่งก็เป็นก้าวไกลเนี่ยนะครับ
ทีนี้พอก้าวไกลเนี่ยมันเกิดความไม่พร้อมขึ้นเพราะว่าตัวเองไปมีตำแหน่งรองประธานสภาไงแต่ไม่ได้เป็นรัฐบาล
ฮะ ครับ คือปกติตำแหน่งประธานรองประธานเนี่ยมักจะ
ครับ
นี่ก็น่าจะเป็นครั้งแรกเหมือนกันแหละคือปกติมักจะเป็นของฝั่งรัฐบาล
ครับ
รอบนี้เนี่ยรองประธานคนที่หนึ่งดันเป็นของฝ่ายค้าน
เนี่ยก็เลยกลายเป็นปัญหา
ฮะ
อาจารย์วันนอร์ก็เลยบอกว่ารอจนกว่าพรรคนั้นๆจะพร้อม นะฮะเพราะเป็นภาระของสภาที่จะต้องให้มีผู้นำฝ่ายค้าน
ครับ
ไม่เช่นนั้นจะขาดสัดส่วนในการพิจารณาเรื่องต่างๆที่อาจารย์วันนอร์พูดก็คือว่าสัดส่วนในการไปเลือกองค์กรอิสระฮะกรรมการองค์กรอิสระต้องใช้เสียงผู้นำฝ่ายค้านด้วย
อ้าว ครับ ผู้นำฝ่ายค้านด้วยทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับรอจนกว่าพรรคจะพร้อมถ้าเกิดเราถอดตรงนี้ก่อน
นะฮะ
<laughs> แปลว่ามันพี่ก็บอกว่าไม่รู้จะบังคับหรือเปล่าว่าต้องมีแต่ผมถามต่อมันก็ไม่ได้บอกใช่ไหมว่าจะต้องมีเมื่อไหร่
ใช่ครับแต่อันนี้ผมเห็นต่างจากอาจารย์วันนอร์นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีตัวกฎหมายมาให้ดูเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ชัดๆนะฮะ
ผมมองว่ามันเป็นคุณสมบัติ เพราะว่าในวรรค
อ๋อ
4ของมาตรา106เนี่ยเขียนว่าเนี่ยคุณสมบัติตามวรรคหนึ่ง
ครับ ฮะ
มันก็เลยอ้าวแสดงว่าอันนี้เป็นคุณสมบัติสิ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง
ถ้าเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าก้าวไกลตกคุณสมบัติไปแล้ว
โอ้โห
นะฮะ
อันนี้ยากเลยเนี่ยนะฮะถ้าหมออ๋องฮะคุณปฏิพัฒน์มาจากก้าวไกลไม่ลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาครับก็ต้องตกเป็นของพรรคลำดับถัดไป
นะฮะ ครับ ครับ
แล้วถ้าพรรคนั้นไม่เรียบร้อยก็ต้องรออันนี้ก็พูดชัดๆก็พูดถึงพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ
ครับ ก็ยังไม่เรียบร้อยอยู่ดี
ก็เหมือนกันนะฮะ
มันยังไม่มีหัวหน้าพรรคนะครับ
<laughs>
แล้วก็มีการพูดถึงว่าความสำคัญของผู้นำฝ่ายค้านคือพอมันมีปัญหาเนี่ยก็เลยมีคนมาถกเถียงกันเหมือนที่คุณอ๋องว่าแหละตกลงมันสำคัญหรือเปล่าตำแหน่งนี้มันจำเป็นต้องมีไหม
ครับ ฮะ ต้องมีไหมถ้าไม่มีแล้วงานแผ่นดินจะเดินได้ไหมนะฮะรองนายกวิษณุบอกว่า ไม่มีอำนาจบารมีเท่าไหร่ ไม่มีเท่าไหร่นะฮะแต่ก็สำคัญอยู่บ้างนะเช่นเปิดอภิปรายเราจะเห็นคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์เห็นคุณหมอชลน่าน
ครับ ครับ ครับ
จะเป็นคนที่กล่าวเปิดก่อนที่จะมีการถล่มรัฐบาลด้วยการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ เนี่ยนะฮะก็คือเป็นผู้ที่เปิดญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งเป็นกระบวนการตรวจสอบ ฝ่ายบริหารเนี่ยที่สำคัญที่สุดของการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภานะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ต้องยอมรับฉะนั้นก็คือถือว่ามีความสำคัญนั่นแหละแต่ถ้ามองว่าไม่สำคัญก็ได้
ฮะ ก็กล่าวเปิดอะเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวก็มีคน
<laughs> ครับ
เรียงคิวรออยู่แล้ว
แต่อีกส่วนหนึ่งที่คนเขาจับตาก็คือว่าการเป็นกรรมการสรรหาองค์กรอิสระอันนี้น่าจะต้องเข้าไป
แต่นี่ไง ฮะ ครับ อ๋อ
เพราะว่ามันเข้าไปถ่วงดุลได้
แต่ก็เสียงเดียวนะพี่ก๊อฟ
แต่เสียงเดียวมันก็สามารถที่จะเอาข้อมูลอะไรต่างๆมาให้สังคมรับรู้ได้ไงฮะ
อ๋ออันนี้สำคัญอันนี้สำคัญเลยนะครับแล้ว
นะครับ
ถ้าไม่ใช่ก้าวไกล
ครับ
รองนายกสนุกก็บอกว่าก็ไปที่พรรคประชาธิปัตย์เหมือนกัน
นี่แกบอกอย่างนี้เลยนะครับบอกว่า
ฮะ
ตกไปที่ประชาธิปัตย์เพราะถือว่าเป็นพรรคที่มีเสียงมากที่สุดในฝ่ายค้านเพราะผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้เอาเสียงมากอย่างเดียวนี่อย่างที่บอกนะครับ
ฮะ นะฮะ
แต่ต้องมีตำแหน่งรองประธานสภาคือต้องไม่มีตำแหน่งรองประธานสภาด้วยก็ถือว่าจะตกไปที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์โดยอัตโนมัติ
เหมือนจะมีทางออก
ครับ
รองนายกสนุพูดเหมือนจะมีทางออกชัดเจนเลยมันอัตโนมัติเลยแต่พอไปถามพรรคประชาธิปัตย์เหมือนทางออกจะเป็นทางตันฮะ
ครับ ครับ ปรากฏว่าท่าน ประธานชวนนี่แกรัฐบาลแกก็ไม่เอาผู้นำฝ่ายค้านแกก็ไม่เอาเหรอฮะ
นั่นน่ะสิฮะจะแบบไหนยังไงเนี่ยคุณชวนบอกว่าพรรคการเมืองสสอันดับหนึ่งของฝ่ายค้าน
ครับ
จะต้องรับ
ครับ
ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านพรรคมี25ก็ต้องให้เกียรติก้าวไกลหารือกับตัดสินใจ
ครับ
เนี่ยผมเลยไม่แน่ใจว่าจะต้องรับเขาเนี่ยเป็นสภาพบังคับหรือเปล่า
นี่นะฮะ นี่ก็คือมุมมองของประธานสภาสองคนนี้ก็ดูยังไม่เหมือนกันนะฮะ
ฮะแล้วจะเป็นแบบไหนแล้วถ้าเกิดว่าจะให้เกียรติในการคุยกันแล้วจะคุยกันยังไงเพราะว่า
ครับ ครับ
ก้าวไกลคุณพิธาก็อยู่ปฏิบัติหน้าที่พรรคประชาธิปัตย์ก็ยังเป็นรักษาการหัวหน้าพรรค
ครับ ครับ
คุยกันแล้วจะมีทางออกไหมครับ
ใช่ฮะเนี่ยฮะแล้วก็ที่ผมพูดไว้ตั้งแต่ต้นก็คือรัฐธรรมนูญมาตรา106เนี่ยนะฮะจะเห็นเลยว่า
ครับ
วรรคแรกนะครับบอกว่าภายหลังที่ครม.เข้าบริหารราชการแผ่นดินคือมีรัฐบาลแล้วก็เนี้ยก็คงจะเป็นสัปดาห์หน้านี้แล้วล่ะพระมหากษัตริย์จะทรงแต่งตั้งสสผู้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองที่มีจำนวนสมาชิกมากที่สุดนี่เป็นคุณสมบัติที่1 นะครับและสมาชิกไม่ได้เป็นรัฐมนตรีในคุณสมบัติที่2 ประธานสภาและรองประธานสภานี่คุณสมบัติที่3เป็นผู้นำฝ่ายค้านนะฮะ
ฮะ ครับ ครับ คือ ถ้าพรรคท่านไม่ใช่สสมากสุดแล้วสมาชิกเกิดท่านใดท่านหนึ่งไปเป็นรัฐมนตรีไปเป็นประธานสภาท่านก็เป็นผู้นำฝ่ายค้านไม่ได้
ครับอันนี้ผมมองว่าเป็นการตกคุณสมบัตินะฮะทีนี้เราไปดู
ฮะ
วรรคต่อไปเนี่ย มันก็จะไปตอบคำถามคุณอ๋องว่าลองมาพิจารณาดูสรุปมันเป็น ภาคบังคับหรือเปล่าเพราะว่าก็บอกว่า
บังคับหรือเปล่า
กฎหมายนี่บอกอย่างนี้นะฮะบอกว่าถ้าพรรคการเมืองมีสมาชิกเท่ากันให้จับสลากอ่ะ
ฮะ แปลว่าโอ้ยังไงก็ต้องหาให้ได้อ่ะ
ก็ต้องมีให้ได้สิ
เพราะถ้าเท่ากันยังต้องจับสลากเลยคุยกันยังไม่ได้เลยฮะ แล้วนี่คือต้องมีการลงนามรับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งผู้นำฝ่ายค้านด้วย
ฮะ
หลายคนเลยบอกว่านี่เป็นตำแหน่งสำคัญเพราะต้องมีการโปรดเกล้านะฮะ
นะแล้วก็ดูข้อความสีเหลืองตรงกลางของภาพนะครับผู้นำฝ่ายค้านย่อมพ้นจากตำแหน่งเมื่อขาดคุณสมบัติผู้นำตามวรรคหนึ่ง
ครับ อ้าวก็ตามข้อเมื่อกี้เลยที่บอก
ก็ วรรคหนึ่งที่บอกนะครับเดี๋ยวเราไปมีเพจใหญ่ให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นขึ้นชื่อว่าสุญญากาศผู้นำฝ่ายค้านนะครับเนี่ยฮะดูบรรทัดล่างสีแดงนะครับนั่นคือคุณสมบัติฮะคือสสเป็นผู้เป็นหัวหน้าพรรคการเมืองในสภาที่มีจำนวนสสมากที่สุด
ฮะ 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 ฮะ
แล้วก็สสในพรรคนั้นไม่ได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีรวมนายกด้วยประธานสภาและรองประธานสภา
ไม่ได้เป็นนายกด้วย ครับ
นะแล้วก็กรณีพรรคมีสมาชิกเท่ากันให้จับสลากนี่นะฮะ นี่คือมาตรา106ครับ
คือตอนนี้ท่านผู้ชมฮะทุกพรรคที่เป็นฝ่ายค้านใครขึ้นมาก็สงสัยว่าเป็นได้หรอ
นี่แหละฮะ
นะฮะ
เราเลยทำกราฟิกนี้มาให้ดูอันนี้เป็นของเนชั่นออนไลน์นะ
ครับ
ก็คือพรรคเริ่มจากพรรคก้าวไกลก่อน
ไม่ได้
เพราะว่า
หมออ๋องเป็นรองประธานอยู่
หมออ๋องยังอยู่ ถ้าหมออ๋องออกยังมีปัญหาคุณพิธา
ฮะ หยุดปฏิบัติหน้าที่
ทำหน้าที่ได้ไหมหรือต้องไปเลือกหัวหน้าพรรคกันใหม่คุณพิธาต้องลาออกจากหัวหน้าพรรคหรือเปล่า
ถ้าจะแก้ไขได้หนึ่งสำหรับก้าวไกลพรรคเดียวนะฮะ
ครับ
หมออ๋องต้องออกก่อนหัวหน้าพรรคต้องหาใหม่เอ๊ะ
ครับ
หรือให้เป็นโดยหยุดปฏิบัติหน้าที่ได้ไหมพี่ก๊อฟ
ก็เนี่ยมันคงต้องตีความอีกนะ
โอ้โหอ่ะสมมติไม่ใช่ก้าวไกล
ครับ
ไปพรรค25 เสียงประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ ก็อยู่ระหว่าง <laughs> ประชุมเลือกหัวหน้าพรรคอยู่
แล้วไม่รู้ว่า จะรอลิงอีกนานแค่ไหนจะล่มกับจะเลื่อนกับอีกนานแค่ไหน อ้าวไทยสร้างไทยแล้วกัน6เสียงก็เป็นได้ไหม
สมมติหล่นไปไทยสร้างไทย6เสียงเพราะว่าประชาธิปัตย์นี่ ไม่รู้จะรอถึงเมื่อไหร่อย่างที่บอกนะครับอย่างที่เราเล่าให้ฟังว่า
ฮะ
ทางคณะรักษาการกรรมการบริหารพรรคบอกว่าประชุมเที่ยวหน้านี่ต้องไปเต็นท์แล้วกลางเต็นท์ประชุมแล้ว
ครับ ใช้งบประมาณเยอะมากเลยนะสุดท้ายเนี่ยถ้าจะยังเลือกไม่ได้ไปกางเต็นท์กันเลยก็แล้วกัน
ครับ <laughs> ไม่จองโรงแรมแล้ว
โอ้ไม่ได้แล้วอ่ะพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่มีหัวหน้าพรรค
ครับ
ไปไทยสร้างไทย ก็ไม่ ได้อีก
คือหัวหน้าพรรคเนี่ยยังอยู่ก็คือคุณหญิงสุดารัตน์นะครับแต่ว่าแกลาออกจากสส
ฮะ ครับแต่แกลาออกแล้วอ่ะ นั่นน่ะสิฮะ
ไม่ได้เป็นสสแล้วมีแนวโน้มอาจจะลาออกจากหัวหน้าพรรคด้วยหรือไม่
ครับ
อันนี้ก็ต้องไปสรรหากันอีก
คือพูดง่ายว่า3พรรคแรกเนี่ย ต้องหาหัวหน้าพรรคใหม่ที่เป็นสสด้วยนะ
ครับ
ถึงจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านได้ หรือถ้า3พรรคไม่ได้ไปพรรคที่4ซึ่งมันก็จะดูประหลาดถ้าหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านคือพรรคที่มีสมาชิกเป็นสสแค่คนเดียว
ที่เหลือเนี่ยคือพรรคสองเสียงยังมีอีกนะพรรคสองเสียงคือชาติไทยพัฒนากับ
ฮะ
เพื่อไทยรวมพลังเนี่ยแต่เขาไปอยู่รัฐบาลชัดเจน
ฮะ
ถึงแม้จะไม่มีเก้าอี้รัฐมนตรีแต่เขาอยู่ฝ่ายรัฐบาลไงฮะ
ครับ
ค่อนข้างจะชัดเจนมันก็น่าจะหล่นมาถึงเป็นธรรมแล้วกัน
แต่เป็นธรรมเนี่ยก็ปัญหาอีก
ครับ
คนที่เป็นสสไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค
เป็นเลขาธิการพรรคอีกนะฮะคุณกนวีนี่มันไม่น่าเชื่อนะมันจะเกิดเรื่องอะไรขนาดนี้
ครับ มัน โอ้โหหาไม่ได้จริงๆนะฮะ
ทีนี้มันก็เหลือพวกครูไทยเพื่อประชาชนท้องที่ไทย
แล้วจะเอาไหมครับ
ก็คืออันนี้ต้องอาจจะต้องจับฉลากพรรคหนึ่งเสียง
นั่นน่ะสิพรรคหนึ่งเสียงทั้งนั้นเลยแต่
เสรีรวมไทย จริงๆถ้าเสรีพิสุทธิ์อยู่นี่น่าจะเป็นผู้นำฝ่ายค้านนะ
โอ้โหหลายคนบอกตรวจสอบดีแม้แต่หลังๆท่านเสรีก็พูดหลายคนก็บอกโอ้โหอย่างนี้ท่านก็อะไรนะจากที่เคยจับมือกันกับสีส้มนะก็หลายคนก็บอกแหมมันผิดจากที่ตอนจับมือกันไปสักนิดหนึ่งแต่นี่แหละฮะคำถามคือแล้วจะไปตกตรงไหนแปลว่าแบบนี้ได้ไหมครับถ้ามันเป็นสภาพบังคับ
ครับ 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 ครับ
มันต้องมีพรรคใดพรรคหนึ่งท่านต้องไปหาหัวหน้าพรรคใหม่มาให้ได้
ครับ
โอ้โห
ซึ่งตอนนี้น้ำหนักเนี่ยก็จริงๆก็ควรจะอยู่ที่ประชาธิปัตย์นั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจริงต้องไปถามสสว่าเขาอยากเป็นผู้นำฝ่ายค้านแล้วเขาอยากร่วมรัฐบาลกันแน่เห็นว่าตอนนี้ลุ้นไป6 เดือนข้างหน้านะ
นั่นน่ะสิฮะก็ มีเสียงแว่วๆมาว่าเดี๋ยวปรับรอบสองเข้ามาแน่
เข้ามาแน่ใช่มั่นใจกันขนาดนี้นะ
ก็เอ๊ะแล้วพรรคฝ่ายค้านจะไปเป็นรัฐมนตรีได้แน่ๆได้ยังไง
ก็นี่ไงก็อาจจะย้อนไปแผนปรองดองแห่งชาติตั้งรัฐบาลแห่งชาติเลยไหมมาทุกพรรคเลย
อ๋อ รวมกันหมดเลย
ครับ
อาจจะปองดองยกเว้นก้าวไกลหรือเปล่าเนี่ยนะครับอ่ะ
ฮะ
สรุปอีกรอบหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชมฮะคุณสมบัติผู้นำฝ่ายค้านฮะ
ครับ ครับอันนี้คือถ้าจะขาดคุณสมบัตินี่อยู่มาตรา118ก็คือไปขาดจากสมาชิกแห่งสภาที่ตนเป็นสมาชิกก็คือว่าไม่ได้เป็นสส
ฮะ
สมมุติว่าเป็นแล้วโดนถอดจริงๆถ้าแบบเนี้ยคุณพิธาก็อาจจะเป็นได้นะเพราะแกแค่หยุด
อ่ะอันนี้ ฮะ น่าจะโดนใช่ไหมฮะอ๋อ
แต่ถ้าวันหน้า
ยังไม่ขาด
แกยังไม่ขาดไงแต่ถ้าวันหน้าแกโดนเนี่ยก็
อ๋อ ก็หลุดไปนะฮะ
จะมีปัญหาอีก ลาออกจากตำแหน่งเป็นนายกหรือรัฐมนตรีหรือข้าราชการการเมืองอื่นอันนี้ก็จะหลุดไปเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ต้องคำพิพากษาจำคุก
โอ้โหอ่ะอันนี้คือ
คุณสมบัติก็สูงอยู่ครับ
ในสิ่งที่จะต้องเป็นอยู่เนี่ยนะครับ
ครับ